กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง
มาไม้ไหนเนี่ย ทั้งวันไม่เห็นแม้แต่เงา
ลิลี่เอา power bank มามาเหมือนเมื่อคืนฉันลืมชาร์จแบตแบตหมดแล้วเนี่ย
หืม อืม
ไม่มีเหรอ โอ้ยช่างเถอะ
โลกตะวันตกตั้งทีมครั้งแรกสู้ๆ
ทำไมตู้เหลยก็อยู่ด้วย หลีเสี่ยวชวน
ฮะชิว
อาจารย์ตู้หมั่นโถนี่หอมมากเลยค่ะ
ทำไมรู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดีเลยอะ
ฮะ
ฮัลโหลพี่
หลีเสี่ยวชวน ฉันให้เวลานายสามสิบนาทีนายรีบมาที่บ้านฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะปล่อยคลิปนั้นสู่สาธารณะ จะให้ทุกคนได้เห็นว่า คนที่บ้าทำโปรแกรมหาคู่แต่ล้มเหลวในความรักของตัวเองและเป็นคนที่จนตรอกขนาดไหน
เออเดี๋ยวก่อนนะคือว่า โหย เออ เออคือ พี่ผมเรียกให้ผมกลับไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เหรอ งั้น นายก็บอกเข้าไปสิว่านายทำโอทีอยู่ ถึงแม้หยวนซ่วยจะเป็นพี่ชายนายแต่นายก็จะฟังเขาทุกเรื่องไม่ได้หรอจริงไหม
เออ พี่เรียกให้ผมกลับไปเดี๋ยวนี้
แต่เรายังไม่ได้เริ่มกินอะไรกันเลยนะเต็นท์ก็กางเรียบร้อยแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ในเมื่อมีธุระก็กลับก่อนเถอะ คราวหน้าเราเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้แล้วค่อยมาใหม่จะมีโอกาสและเวลาอีกมากครับ
ไปกันเถอะ
ไปกัน
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
หยวนซุยนี่จริงๆรีบเรียกนายกลับมาไม่บอกว่าเรื่องอะไร
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรรีบกลับมาก็พอแล้ว
เขาคงไม่มีเรื่องด่วนอะไรหรอกนะ
ไม่มั้งครับผมไปส่งคุณก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านผู้หญิงนายจะซีซวยเข้าไปได้ยังไงไปเถอะ
เฮ้ย ช่วยด้วย พี่ มีเรื่องอะไรทำไมต้องโกรธขนาดนั้น
เรื่องตั้งแคมป์นี่มันอะไรกัน
อ้าว เออยังไม่ได้บอกพี่เหรอโลกตะวันตกได้คนลงทุนแล้วอ่ะดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นงานร่วมทีมครั้งแรกของบริษัทอ่ะ
แล้วทำไมตู้เลยถึงอยู่ที่นั่นด้วย
ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ลงทุนโลกตะวันตกไงล่ะครับ
เจียงจินแนะนำให้นายรู้จักตู้เลยงั้นเหรอ
อ๋ออีกอย่างนะช่วงนี้ผมกำลังสังเกต
ฉันให้นายนั่งหรือไง
ใช่ครับ คือ อ๋อ <laughs> ช่วงนี้ผมกำลังสังเกตผมว่าเจียงจินกับอาจารย์ตู้มีสายตาการประเมินผลงานที่ดีกว่าพี่ ผมได้เงินลงทุนก้อนแรกของผมมาแล้วเพราะงั้นช่วงนี้ผมจะยุ่งมาก
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。